การของญี่ปุ่นนะคะกำลังจะบอกให้หนูน้อยโอทูไปหยิบนมอัดเม็ดในตู้เย็นมาให้คุณแม่โอทูจะกินไหมคะ กินรู้เรื่องไหมนมอัดเม็ดนะในตู้เย็นนะ โอเคไปเร็วหยิบมาให้แม่กินด้วย เออหยิบนมอัดเม็ดนะลูก ดูซิว่าจะหยิบอะไรมา คงไม่ใช่ไปหยิบไข่หยิบปลาหยิบผักมานะ เร็วๆ หยิบนมอัดเม็ดนะคะ อยู่ไหนเนาะ ปิดตู้เย็นดีๆด้วย ดูสิ อุ๊ย ถูกหรือเปล่า ไหนดูสิถูกหรือเปล่า เอามาให้แม่กินด้วยสิแบ่งปันเร็ว ไหนถูกไหม นมอะไร นมอะไรนะ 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 นี่ไงแม่แกะแล้วไม่ใช่เหรอเอาเทใส่แก้ว ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไง อ่ะ อ่ะหยิบให้แม่กินมั่งดิ อันนั้นไม่เป็นไรหล่นแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรหล่นแล้วเดี๋ยวแม่เอาเองทูหยิบอันนี้ นี่แน่ไหนบอกจะแบ่งปันแม่ แบ่งปันแม่ไหม
เปลือกไข่บอบบางไม่ต่างจากผิวหน้า
โอทู
เมื่อทดสอบในสาร whitening เข้มข้นสูงเกินไปพบว่าอาจเร่งทำลายผิวจนบาง
โอทูแบ่งปันแม่ไหมลูก อ่ะแบ่งปันเร็วๆสิคะ
คล้ำเสียง่าย ใหม่ด้วยอนุพันธ์วิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
ในนีเวียไวท์ซีรั่ม
มันไม่หล่นใช่ไหม
พิสูจน์กับสาร whitening เข้มข้นสูงเกินไป
อ่ะมา
พบว่านีเวียไวท์ไม่ทำร้ายผิวจนบาง
เอามือออก
ให้ผิวดูอิ่มน้ำ
อืม อ่ะแบ่งปันกันกินพอแล้วพอแล้วไม่กินเยอะกินนิดเดียวพอ
ไวท์ซีรั่ม
เดี๋ยวเป็นหมู
แคนครีมจากนีเวีย
แต่เป็นฮิปโป
ผมแบบนี้ต้องครีมนวดผมซันซิลเพราะมีทรีวิตามินที่ช่วยบำรุงให้ผมนุ่ม